สวัสดีทุกท่านครับผม หลังจากบรรยากาศเมื่อคืนฝนตก ถือว่าตกแห้งได้หลากหลายพื้นที่ สำหรับฝนไหม้ฟ้าไหม้เมื่อคืนนี้ ก็เฮ็ดให้ต้นไม้หลายๆชนิด ถ้าแม่นคนก็มีความสดชื่นพุ่นล่ะไป ได้น้ำฝน ในส่วนพี่น้องอาชีพสวนยางก็ จะไคแน่ขึ้น ฝนตกลงมาก็ต้นยางก็สิชุ่มชื้น การให้ผลผลิตก็จะ หลายขึ้น ใบยางก็เขียว ถือว่าตกแห้งอยู่ครับเมื่อคืนนี้สำหรับฝน ทั้งฝนทั้งลมล่ะ พี่น้องหลากหลายบ่อนหลากหลายพื้นที่ก็ คือสิมีฝนตกคือกันเนาะ หลังจากฝนตกแล้วก็ คลายความร้อนได้จักหน่อย อากาศก็เย็นสบาย ก็เป็นการเอาบรรยากาศ แถวๆสวนยาง มาฝากพี่น้อง และก็ที่สำคัญก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เขารับชมคลิป และก็เป็นกำลังใจ ในการสร้าง คลิปดีๆ มาฝากพี่น้องกัน สำหรับช่อง ช่างนิดเกษา หรือว่าครับบาร์เบอร์ บาร์เบอร์ครับ บรรยากาศสดชื่นครับ บรรยากาศสดชื่นเลยทีเดียว ช่วงแรงๆแล้ว แดดลมลมตก ยอดกระดาหวาน เอาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ